ลุงครับขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
บ่ายสามโมงครึ่งครับ ไม่เกินทุ่มหนึ่งครับ
อ๋อ บ่ายสามโมงถึงหนึ่งทุ่ม
เพราะวันทำแค่สี่ร้อยห้าสิบชามเองครับ
touronthai Channel สวัสดีครับ YouTube เดินทางท่องเที่ยววันนี้พานำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งกับของกินน่าอร่อย อร่อยแค่ไหนมากน้อยยังไงไม่รู้ รู้แต่ว่าตอนนี้คนยืนต่อคิวรอซื้อกันยาวเหยียดครับ อยู่ริมแม่น้ำหน้าวัดช่องลม ที่นี่คือวัดช่องลมสมุทรสงครามนะครับ แล้วผมพาไปดูว่าเขาต่อคิวซื้ออะไรกัน ที่เห็นอยู่นี้เป็นเรือนะครับ แล้วก็คนขายนั่งอยู่ในเรือ แต่มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวครับ ที่นี่คือข้าวต้ม เรียกกันง่ายๆว่าข้าวต้มเรือเจ๊กครับ นี่คนขายขายข้าวต้มนั่งอยู่ในเรือ ประวัติความเป็นมายังไงจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะ อ๋อ ไม่เสียงน่าจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเรือลำนี้แต่ก่อนขายข้าวต้มอยู่ที่หน้าวัดเพชรเพชรสมุทรวรวิหารนะครับ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีย้ายมาที่นี่ เพราะว่าตอนนั้นหาที่ขายอื่นไม่ได้นะครับ
หนูต่อจากนี้นะจ๊ะ
หลวงพ่อวัดช่องลมให้มาขายที่วัดช่องลม ก็อยู่ที่วัดช่องลมแต่นั้นมา คนเยอะมาก คนเยอะมากจริงๆขอบอกครับ เรือลำนี้เคยขายอยู่ในน้ำที่แม่น้ำแม่กลองเนี่ยครับ หน้าวัดช่องลมนี่แหละ ขายดีมากคนต่อคิวยาวครับ ซื้อแบบนี้ทุกวันตั้งแต่อยู่ในน้ำ แต่ตอนนั้นคนมาซื้อเยอะ
มาเอา
เกาะจนเรือจะล่ม
อิ่มแล้วมาเอานะ
แก้ปัญหาด้วยการยกเรือลำนี้ขึ้นมาไว้บนบกครับ แต่ก็ยังขายเหมือนเดิมนะครับ หม้อใหญ่มาก ลุงครับขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
บ่ายสามโมงครึ่งครับ ไม่เกินทุ่มหนึ่งครับ
อ๋อ บ่ายสามโมงถึงหนึ่งทุ่ม
เพราะวันทำแค่สี่ร้อยห้าสิบชามเองครับ
อ๋อ แต่ละวันประมาณสี่ร้อยห้าสิบชามเองครับ
ครับครับทุกวันเลยครับ สี่ร้อยห้าสิบชามครับ ไม่เกินทุ่มก็หมดแล้วครับ
ครับผม โอ้ ร้านไหนจะทำยอดขายได้ขนาดนี้ สี่ร้อยห้าสิบชามนะครับ ขายดีมาก ทุกวันนะครับ ทุกวัน
เอามาเอามาทุกวันเลยครับ
ครับผม ถ้ามา
นอกจากหยุดครับ
<laughs> ขายทุกวันนอกจากวันหยุด <laughs> ไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ นอกจากวันที่ลุงแกหยุด
ครับนอกจากหยุดเองครับ
ครับผม <laughs> สี่ร้อยห้าสิบชามเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เอามาให้ชมกันนะครับ แล้วก็มีตั้งแต่ย้ายขึ้นมาอยู่บนบกก็มีโต๊ะให้นั่งครับ มีคนต่อคิวยาวอย่างที่เห็นครับ อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ จาก touronthai Channel ครับแล้วพบกันใหม่ มีอะไรดีๆ เอามาฝากกันใหม่ ติดตามกด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ